ฮัลโหลโอเยสวัสดีครับ พบกันกับเมลครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรครับ วันนี้ผมจะไปลุยยิมนะครับ ยิมอยู่ไหนเนาะยิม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 นี่นะฮะ เราจะไปลุยกันเลย แต่ก่อนอื่นนะฮะ เราจะต้องเจอกับเทรนเนอร์ประจำยิมก่อนนะฮะ ก็คือกว่าเราจะได้ไปเจอผู้นำยิมนะฮะ เราจะต้องฆ่า แบบว่าเราจะต้องกำจัด เทรนเนอร์ยิมทั้งหมดไปให้สิ้นก่อนนะฮะ ก็ถือว่า เป็นการเก็บ EXP ไปได้ในตัวนะ เราตอนนี้นะฮะโทชิกนะ มันเลย โทชิกเลเวล14 จัดการด้วย Ember ไปเลย ตูม นะครับ ไม่ลดสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ อ๋อ เฮ้ยจริงสิ ผมจำได้ว่าผมมีวินเกิลนะ ผมจะขอลุยนะฮะ ด้วย วินเกิลนะ เพราะว่าเนื่องจากธาตุน้ำชนะธาตุหินนะครับผม มันยุด Tackle นะฮะ โอ้ ลดเยอะมากนะ เนื่องจากว่า พลังของยิม พลังของ วินเกิลนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ อ้าวเรียบร้อยฮะ ก็ ลืมบอกไปนะฮะว่าธาตุน้ำนะ ชนะธาตุดินนะฮะ แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกผมเผลอใช้ไฟไปนะฮะ โอ้โหนะครับ ตูดทีเดียวนะได้เยอะเลยนะฮะ ก็ ถือว่า ได้160 บาทนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก่อนจะไปไหนผมต้องรีบกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะ ก็นี่นะฮะโปเกมอนเซ็นเตอร์นะ ผมจะไม่ใช้ potion อะไรถ้าไม่จำเป็นนะ ถ้าสมมุติว่าแบบว่ายังหนีออกมาได้ ผมก็จะใช้ แบบว่าถ้ายังหนีออกมาได้ ผมจะใช้ โปเกมอนเซ็นเตอร์นะ เพื่อการไม่ต้องเสียเงินนะฮะ ถ้าสมมุติว่าแบบว่าใช้ potion นะ ผมก็อาจจะใช้แบบได้ฟรีมานะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเงินนั่นเองฮะ ก็ ถ้าเราไม่ชนะ ถ้าเราชนะยิมไม่หมดนะ เราก็จะไม่สามารถจบเนื้อเรื่องได้นะ ผมก็เลยต้องสู้ยิมไปเรื่อยๆฮะ อ้าว ทีนี้เป็น Tag Battle นะฮะ คู่ต่อสู้นี้ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือแบบว่าครั้งนี้เราจะ against กับ นะฮะ เราเจอกับเด็กแล้วก็คุณนายพรานนะ ซึ่งตอนนี้เรามีโปเกมอนน้อยกว่าเขานะ เราเสียเปรียบด้านจำนวนฮะ แต่เราจะไม่เสียเปรียบด้านความสามารถฮะ นะฮะ ก็มาเรียบร้อยฮะ ใช้ Ember ส่วน Wingull ใช้ Water Gun เติม นะครับ ไม่เท่าไหร่ฮะ ก็ Wingull นะจะ Water Gun นะครับจึ๊บ ตูมนะฮะ Critical นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากมายฮะ ก็มันก็แพ้ไปนะฮะ
ที่เกิดขึ้นในวันนี้ล้วนเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นตั้งใจของเธอ
ตอนนี้นะ Wingull เป็นเลเวล7 แล้วนะครับก็
บวกกับแรงกายแรงใจของทุกๆคน
มันจะเรียน Super Sonic นะครับ
ที่ทุ่มเทให้กับความฝันของเธอ
ซึ่งจะเป็นท่าใหม่ของ
และนับจากนี้ ก้าวย่างต่อไปของ
นะครับก็ Tackle โอ้ย นะฮะ ยุด Ember ฮะส่วน Wingull ลอง ท่า Water Gun ฮะ Water Gun ฮะ ตุ้มนะครับ Critical ทันทีนะครับ เห็นไหมฮะขึ้น Critical อย่างที่ผมพูดจริงๆนะฮะ จบไปฮะกับโปเกมอนนะฮะ ก็เราก็ชนะไปได้อีกนะฮะ เรายุด Ember นะ ก็นะฮะ จอร์ด Tackle กับโทชิกนะฮะ Critical Hit นะฮะ ตอนนี้ Ember ส่วน Wingull ก็ Water Gun Ember ตุบ ครั้งหน้าเราก็เอ้ยไม่ใช่แล้วเราก็จะเอา Water Gun มาจัดการมันเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับผมว่าเราน่าจะชนะอย่างไม่ต้องคิดมากฮะ นะครับตอนนี้ Wingull เป็นเลเวล8นะครับ ตอนนี้ตัวสุดท้ายครับ โทชิก Ember Wingull Water Gun นะครับลองดูกันครับตุบ เรียบร้อยครับ Super Effect ฮะ เดี้ยงไปครับ ผมยังไม่เข้าใจผมยังไม่มั่นใจนะฮะที่ เราจะไปสู้กับ monster เอ้ย ที่เราจะไปสู้กับ หัวหน้ายิมนะผมยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าผมนะฮะ แบบว่าไงอ่ะ ผมยังไม่มีความสามารถมากพอฮะเนื่องจากว่า เพราะว่าหัวหน้ายิมหินเนี่ยยิมหินนี่หัวหน้ายิมนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับถ้าแพ้นี่เสียฟอร์มแย่ครับ นะครับก็ ผมไม่ก็คือพูดง่ายๆเล่นเกมโปเกมอนใน part นี้ผมยังไม่เคยแพ้ผู้หญิงนะครับถ้าผมแพ้ให้กับหัวหน้ายิมที่เป็นผู้หญิงโอ้โหเครียดครับเพราะว่าจะถูกถักถางนะครับก็คือความจริงไม่มีใครถักถางนะฮะแต่ว่า ก็คือมันจะ แบบว่าความสามารถผมอาจจะดูห่วยเกินไปนะผมเองก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์หัวหน้ายิมนะฮะ นะครับนี่นะฮะหัวหน้ายิมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นผู้หญิงนะครับก็ ผมจะขอเดี๋ยวก่อนฮะผมจะ สับเอา โปเกมอนมาเอาสับเอาโปเกมอนนะฮะสวิชนะครับกับโทชิกฮะให้มันขึ้นมาอยู่ข้างหน้าฮะ ก็ ทีนี้นะฮะ เราก็จะไฟกับมันเลย ก็คือนะฮะ ผมกลัวอย่างเดียวฮะกลัวเสียฟอร์มฮะ เพราะว่าครั้งนี้หัวหน้ายิมเป็นผู้หญิงฮะถ้าแพ้นี่โอ้โห สุดยอดฮะ3ตัวใช่ไหมได้ เอานะฮะ ได้เลยวินเกิล Water Gun ตบนะฮะ เรียบร้อยฮะ ด้องไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ได้ XP ครับเลเวล 9 แล้วนะครับ เหลือๆฮะ ตอนนี้นะ เราจะขอเอาวินเกิลนะออกนะฮะแล้วใส่โทชิกลงไปแทนฮะ
ปวดหัวมากเองก็หาไม่เจอ
ก็คือ ตอนนี้เราจะเอามาเก็บเลเวลของ นี่นะฮะ เราก็จะ เอา
เอาอะไรเปิดเข้าเปิดออกมีคนมาเฉยเลย
แล้วเราจะเอาวินเกิลใส่เข้าไปแทนนะฮะ ก็ ตอนนี้นะ ผมจะขอลุยนะ จอร์จใช้ล็อกทัม เอาเชียชิบหาย ผมว่าผมไม่ไหวแน่ๆฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าธาตุน้ำของผมนะฮะ ไปแล้วนะฮะ โอ้เสียใจมากฮะ เสียฟอร์มเป็นอย่างยิ่งฮะ โอ้ย ยังไงก็พลาดไม่ได้เว้ย เอานะฮะ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีฮะ จอร์ดล็อกทัมครับ รู้สึกว่าผมจะแพ้นะครับ
แล้วเหลืออะไรกินแล้วผัดไทย ไม่น่าต้ม
ยังไม่เท่าไหร่ฮะ
เลือดหมูเหลือเมื่อเช้า
ตอนนี้ผมยังมีความสามารถพอที่จะลุย ลมหายใจเฮือกสุดท้ายนี้ได้นะครับผมก็ลุยนะครับ
แล้วนางกินอะไรยังอ่ะ
ครั้งนี้นะ ลองลุ้นนะครับว่ามันจะใช้ตัวอะไรต่อไปนะ ล็อกโทครับ ไม่รอดครับ โอ้นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ
แม่ไปโลตัสมา
ความพ่ายแพ้ครั้งแรกในคลิปผมนะครับ พ่ายแพ้ให้ผู้หญิงด้วยครับ โอ้ยพ่ายแพ้
ฉลาด
โอ้ยพ่ายแพ้ให้ผู้หญิงด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดครับนะครับ ผมก็จะต้องจัดการมันก่อนครับ โอ้ยแค้นใจครับ มันแค้นใจมากครับ แพ้ผู้หญิงแบบนี้ฮะ แพ้หัวหน้ายิมไม่พอฮะ แพ้หัวหน้ายิมผู้หญิงนะฮะ โอ้โหสุดยอดฮะ ผมนี่มันกากจริงๆฮะ ก็นะครับ ผมจะไปลุยมันอีกรอบฮะ ตอนนี้นะ ผมจะลุยเงินนะครับ เงินที่ผมได้มาตลอดเส้นทางนะครับ ผมจะขอเช็คก่อนนะฮะ มี 4,000 นะครับ รู้สึกเหมือนว่าเราจะเสียให้กับ ไป เหมือนกับว่าจะเสียให้กับไอ
แม่อิ่มแล้วเหรอทำไมเหลือเยอะแยะเลย
โลซาเน่หน้าโง่นั่นนะฮะ ตอนนี้นะผมก็จะขอ ไปลุยต่อนะครับ ผมจะไปลุยต่อเลยฮะ ตอนนี้นะฮะ ผมจะไม่เปลี่ยนเอาโทชิกนะครับ ตอนนี้ผมจะลุยด้วยวินเกิลล้วนๆครับ นะครับ โลซาเน่ เธอทำฉันแค้นนัก ฉันจะชนะเธอในครั้งนี้
มีแต่เก่ง
ครั้งที่แล้วเธอชนะฉันไปใช่ไหม ครั้งนี้ฉันจะชนะเธอให้ได้ อย่าคิดนะว่าเป็น หัวหน้ายิมผู้หญิงแล้วฉันจะกลัว
แล้วมันไปนี่กันไงไปกันสามคนพ่อลูก
ถ้าเธอชนะฉันได้ ฉันจะต้องไม่ได้ไปต่อ
แล้วมันได้หนังสือมาไหมพี่นี่ไม่ได้ซื้อหนังสืออะไรมา
ถ้าฉันชนะเธอได้เธอเอาเข็มกัดมาให้ฉันด้วย เอามาเลยเข็มกัดหิน โลซานเน่ เข็มกัดหินจะไม่ได้เป็นของเธออีกต่อไป เพราะเข็มกัดหินนี่จะเป็นของฉัน เธอจงรับ Water Gun ไปซะ เรียบร้อยครับก็ตามเคยครับ โอ้ยโรเซนเน่เอ้ยเธอเอาเข็มกัดมาให้ฉันเถอะไม่ต้องแข่งหรอก นะครับตอนนี้ได้เลเวล10แล้วนะครับ วิลเกิลนะครับได้เลเวล10แล้วนะครับตอนนี้นะเนื่องจากเป็นยิมหินนะครับผมจะลุยนะฮะ ก็ถือว่าโอ้ นะครับมาแล้วครับ Water Gun ไปเลย ปึ้ง เรียบร้อยครับชนะอย่างไม่ต้องสงสัยครับคิดว่าชนะนะครับ ถือว่า นะครับมืดนะครับ เกือบจะ up level นะครับก็นะฮะ โอ้โห ไอเป็ดนางโง่ไอเป็ดหินเนี่ยเจอ Water Gun ตุ้ม โอ้โหฮะ ถือว่า super effect แล้วนะฮะ โน้ตยุด Rock Tomb ครับ อาฮ่าอัด attack พลาดครับ โอ้ย ถือว่า Restore Heat อีกใช่ไหม Water Gun ไป เป็นไง ล่ะ โอ้ย ลุ้นมากฮะ อาร์ค ไม่รอดครับเพราะว่ามันเป็นท่าที่ critical มากฮะ Rock Tomb เนี่ย หรือว่าเราจะต้องพ่ายแพ้กับผู้หญิงคนนี้อีกรอบนึง ไม่ยอมเว้ย นะครับก็ผมจะต้องชนะในครั้งนี้ไปเอมเบอร์
อืมมันรอดตำรวจเอาหนึ่งโรงพักด้วย
โรซาเน่ use potion อ้าว use potion ทำเพื่ออะไร ฮะ use potion ทำเพื่ออะไร โอ้ผมว่าผมยอมดีกว่าฮะ ครั้งนี้ผมลอง Scratch ดูฮะ ไม่ค่อยลดนะฮะธาตุไฟใช้ไม่ได้ผลนะครับ
แล้วมีคนอยู่คนหนึ่งนะ
เอานะฮะ ตอนนี้นะฮะผมคงจะต้อง นะครับ พลาดท่านะ นะครับก็ ตราบใดที่ความหวังยังมีผมก็จะลุยต่อไปฮะ แทบไม่ลดเลยฮะ โปเกมอนก็มี2ตัวด้วยผมแพ้ครับ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องหวังอะไรมากฮะผมแพ้แน่นอนครับ และเป็นการพ่ายแก่ผู้หญิงครั้งที่2เลยครับโอ้ย Tackle ไม่รอดฮะแพ้แล้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ นะครับผมก็พลาดท่าให้กับผู้หญิงคนนี้อีกครั้งอ่ะ ก็ ผมก็ ถือว่าแต่ตอนนี้ผมขอเช็คเงินหน่อยครับว่าผมเสียเงินไปเท่าไหร่ฮะ เงินเกือบหมดนะฮะ โอ้ย จากเศรษฐีกลายเป็นยาจกไปแล้วนะฮะ ไม่ยอมเฟ้ยนะฮะ ผมก็จะรักษานะครับแล้วผมจะทำการ ไปสู้กับเขาอีกครั้งหนึ่งให้ได้ เงินจะไม่เสียไปอีกแล้วผมจะต้องเอาเงินนั้นคืนมานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่วันหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายแวว